ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามโค้งสุดท้ายของพ่อดาวนะคะพ่อดาวฝันหน่อยๆฝันบ่หลายนะคะฝันเห็นแม่นะคะ แม่พ่อดาวที่เสียไปแล้วกลับขึ้นมานะคะแล้วก็มีคนมาถามว่าอายุแม่เพิ่นอายุเท่าใดนะคะ จะเป็นตัวใดไปส้มน้ำกันเลยค่ะว่ามันจริงย่ายเฒ่าเสียแตะโดนแล้วบัดคือคนบ่ทันตายแม่นบ่
เออ เออ
นั่งเฮ็ดอีหยังเฉยๆหน้าตาเฉยเนี่ย
เออเป็นเป็นล่างๆดอกบ่ได้เห็นหน้าเพิ่นชัดดอกบ่ได้เห็นชัดดอกแต่ว่าล่างๆเพิ่นคือยังอยู่นำกันนะ
ก็บ่แน่เด้เนาะ อืม
บ่ได้บ่ได้
ก็บ่แน่เด้เพื่อออกอายุยายเนาะ
เออ เป็นล่างๆบ่บ่บ่ได้เห็นหน้าเพิ่นชัดดอก เป็นล่างๆเออเพิ่นอยู่นำกันเนี่ย
ว้าเลี้ยงไก่ตีหลายแต่นี่ไก่ตีบักหลาย
เออ
ไก่น้อยนะ คือว่าไปสามเขา เขาเกิดบ่ดีติพ่อดาว น้ำเต็มบ่ฝนตกแห้งบ่อยู่นะ
อืม เพิ่งเปลี่ยนถิ่มแล้ว
อ้าวหนูบ่ได้ไปหน้า
เปลี่ยนถิ่มมาเนี่ยไปว่านเพิ่นไปลักอัด
ห้าเดือน อัดไปเฮ็ดหยังเขาบ่ทันยาวบ่แม่นบ่
เพิ่นเสียดายน้ำอืมเขาว่าย่างเพิ่นไปลักอัด
เอามันท่วมเขาเขาก็สิเปื่อยตัว
อัดอัดหน้าเพิ่นแต่มันอยู่ขึ้นมาหน้าเฮาไปแล้ว
อืม มันฮอดไสแล้วเขาคืบหนึงไป
อ่า คืบแล้ว
โอ้คันคืบแล้วบ่เป็นหยัง
โอ้มันน้ำหลายเนาะ แค่พังๆว่าหันก็เม็ดไปว่านสาม
สามบัดนี้เอาเม็ดสามบ่ อืม ว่าคันมันพี่เฮาโลกสามยามมันนั่นได้ยาวจักฟุตหนึงนี่แหมก็สามได้
แม่นอยู่หั่น
แม่ยายสิไปไสไปตลาดบ่
มัน
เอาอันไปอั่น ซื้อนมซื้อหยังมาให้หลาน ไปจ่ายค่าไฟค่าหยังมันก็
ใกล้มือมาแล้วฟันบ่บาดนี้ มาให้ยายสัมภาษณ์พ่อใหญ่ก่อน
ถ้าอัน
สัมภาษณ์ตะเลกออกใหม่ๆพุ่น
ถ้าที่แรกก็ปล่อยอันปล่อยอันหกสามหกสี่เนาะ
แม่นตะเลกออกใหม่ๆพุ่น
บัดนี้ต่อมาก็หลายมื้อเลยดอก
หลายมื้อตัวจนสิออกแล้วแหม
เลย เลยมาฝัน
จ้า
เลยมาฝันว่าอั่น แม่ยิ่งผู้สาว ซ้ำน้อยมานำ
นุ
ว่ามาเข้าหลายพะนะ มานำบัดนี้ มาเฮียนพุ่นดิมาเฮียนแม่ใหญ่พุ่นน่ะ
จ้า จ้า
มาเฮียนแม่ใหญ่บัดนี้ ตัวก็เทิงย่านย่านได้เมีย ในลักษณะแล้วย่านได้เมียมันมานำมันมันมันมักเฮามันมานำเฮา ย่านได้เมียบัดนี้มันก็มา เสียอยู่หั่นล่ะ บัดนี้มันได้ถาม อันแม่เพิ่นอายุหลายปานใดว่าซั่น
อืม
ถามแม่ใหญ่น่ะ
ถามว่าแม่ แม่ยายแทงนั่นน่ะ
เออ มันถามมันเป็นผู้
ในในในฝันตอนนั้นยายบ่ทันเฒ่ากันบ่ในฝันคือหนุ่มๆนี่บ่
เฒ่าแล้วเฒ่าแล้วเออเฒ่าอยู่ในลักษณะซ้ำเฒ่าซ้ำ ช่วงรอเพิ่นสิเสียนี่ล่ะ
อ๋อ
มันถามว่าอายุเพิ่นอายุแม่เพิ่นหลายปานใดว่าซั่นมันถาม เฮาเลยว่า เก้าสิบสองเก้าสิบสามนี่ล่ะเฮาว่าจังซี่
แม่นตอนยายเสียอายุเก้าสองเก้าสาม
เออ จังได๋ยังฝันไปจังซั่นซั่นเนี่ย
ในฝันเนี่ยบอกพ่อดาวว่าเก้าสองเก้าสาม
เออ
อืม
ก็อายุเพิ่นก็ได้เท่านั้นว่าล่ะ
แม่นเพิ่นก็เก้าสองเก้าเก้าสองบัดนี้เขาจะเพิ่นตายเพิ่นเพิ่มให้ปีนึงเลยเป็นเก้าสามเนาะ
เออ เฮียนก็เป็นหลังเก่าๆหลังตั้งแต่ว่าได้เฮ็ดจักเที่ยพุ่นล่ะ
เฮียนเพิ่นน่ะ
เฮียนหลังนั้นน่ะ
เฮียนหลังนั้นบ้านเลขที่สองห้าว่ามันติ
เออเลขที่สองห้า
อืมฝันว่าไปบ้านหลังนั้น
เอออยู่หั่นเด้
อืม
<coughs>
อายุยายเก้าสองเก้าสาม
เออ
แต่ว่าเลขบ้านสองห้าเนาะ
เออวันที่สองห้า
บัดนี้ได้เขียนเลขตัวใดไว้ฝันว่าเขาเจ้ามามักนี่
บ่ได้เขียนตัวใดไว้เด้บอกตั้งแต่ หก สามกับหกสี่บ่ล่ะ
แม่น
ก็เพิ่นล่ะบ่ได้เขียนเลขตัวใดไว้เด้
ฝันว่าไปบ้านยายเขาเจ้าไปนำมาก็ไปนำอยู่เฮียนหลังนั้น
เอออยู่เฮียนหลังนั้น
แปลกเด้เนาะ ถ้าเก้าพอดาวฝันว่าไปบ้านหลังใดมันออกบ่เลข
ก็ว่ามันมันเป็นเลขนี่ล่ะคิดว่า
ตอนนั้นไปเฮียนมันยายหยองมันก็ออกเก้าศูนย์เนาะ
เออ
เฮียนพ่อใหญ่ปีมันก็ออกเจ็ดศูนย์แต่เก่าคันไป
มันสิเป็นมันสิแม่นบ่ก็จังว่า
ฝันน้อยเนาะ
<laughs> จังได๋จังอีนายนั่นจังได๋มาถามอายุ แม่ใหญ่บัดนี้แหม อายุแม่เพิ่นหลายปานใดพะนะมันจังได๋จังมันจังได๋จัง ถามไปจังซั่นซั่นเด้
บ่แม่นเราอยากบอกเลขบ่
ก็จักแล้ว
แล้วมันคนแล้วมันคนบ้านเฮาบ่
บ่
หน้าตาบ่แม่นคนบ้านเฮาเลย
เออคนบ้านนาคอ
โอ้ยบ่แม่นผู้สาวเก่าติบ้านนคร
ว่าลูกพ่อใหญ่ยุ่นเด้อหลานพ่อใหญ่ยุ่นไปจังซี่แหม
อ้าวหนูตีถีกอีก
เออ
อืมมาถาม
ว่าลูกพ่อใหญ่ยุ่นเด้อหลานพ่อใหญ่ยุ่นนี่ล่ะ เป็นคนขาวๆเด้
อืม
เป็นคนสีเป็นหุ่นคนๆสีขาวๆ
คันแม่นพ่อดาวเขียนเลขไว้หนูว่าเลขเข้าเด้
เออ
ฝันว่ามีคนมามักเนาะแต่เก่ามันสิเลขเข้ามันบ่
มามักมาเสีย มาเข้าสิเอากับเฮาเลยนะ
แต่ว่าบ่ได้เขียนไว้
บ่บ่ได้เขียน
แต่ว่าปล่อยเลขไป
หกสามหกสี่
หกสามหกสี่แต่ต้องงวดพุ่นเนาะ
เออ
อืม แต่คลิปแรกพุ่นเด้อคลิปแรกหกสามหกสี่คลิปนี้ก็มีแต่อายุยายกับเลขบ้านแม่นบ่
เออ
ซ้ำนี่แม่นบ่นี่หนูหนูลงถูกบ่นี่
อืม
หลานเพิ่นสิให้นำยายยายไปซื้อนม ติดยายเนาะนั่นก็ได้ อ้าวสรุปโค้งสุดท้ายของพ่อดาวมีส่ำนี้เด้อค่ะเพิ่นฝันนะคะฝัน นะคะเลขบ้านนะคะเลขบ้านเป็นบ้านเลขที่สองห้านะคะ บ้านเลขที่สองห้าอายุยายที่เสียไปเก้าสองเก้าสามนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นะคะ แต่ว่าพ่อดาวเพิ่นเขียนไว้ที่ปล่อยไปคลิปแรกคือหกสามหกสี่นะคะ เป็นเป็นแนวทางนะคะก็บ่รู้ว่าจะจะเข้าคลิปนั้นหรือคลิปนี้นะคะเพราะว่าเพิ่นฝันมีคนมามักมาชอบนะคะ ตามที่ที่นนทิยาว่าถ้าฝันว่ามีคนมามักมาชอบอาจจะเลขอาจจะเข้าแล้วนะคะ
โอ้ขั้นกิโลทั่วโอ้โอ้โอ้
งามบ่
งามตัว
ปล่อยอยู่หัวหน้างามบ่
งาม
โอ้บ่ได้ไปจักเที่ย
เออ
เป็นตาได้ต่อสองต่อสามยืนบ่
เออได้
ที่บ่
งามเลย
บ่ละอัน สมบ่สมราคารายละหมื่นสามบ่อยนะ
สมตัวหมื่นสามหมื่นสี่พุ่นละ
แล้วก็ที่อยู่มันบ่
เออที่อยู่
เพราะว่าหนูสิเอาต่อสองนะต่อแรกเขาเจ้าเอาแล้ว
เออต่อสองเอาฮอตเอาได้ฮอตต่อสามพุ่นละเดี๋ยวเบิ่ง
แม่นอยู่อันหนามันบ่
มันหนาอยู่ เออ
บ่ทันไปเบิ่งอีกจักเที่ย
อ้อยทะเล ก็งามคือกันตัวทะเล
อืม ทางทางหน้าเฮานี่เพิ่นว่านเขาเบิดแล้วบ่
เออบ้านเขาหมดแล้ว ที่นี่ที่นี่เขา บ้านได้ดีเขาปีกายปีกายมันจะข้าง ที่นี่ยัด
ปีนี้พอดีเลยมันบ่
เออยัด
เราก็บ่ได้เฮ็ดหลายรอบรอบเดียวจบ
เออ
อืม
พอดีไปหาที่พุ่นละปีนี้ บ้านได้บ้านได้งามเลย
รถ ว่ามันอ้อยมันตายช่วงฝนบ่ตกอะนะ
ว่าว่า
ตอนขึ้นมาอยู่
ว่า
อ้าวสรุปว่าเลขโค้งสุดท้ายมันบ่นี่มีซ้ำนี่เด้อเนาะ
เออเขาสุดท้าย
อ้าวพี่น้อง บ่อยากเว้าหลายยายห้างเพิ่นว่าเลขมันมีซ้ำนี่ล่ะโค้งสุดท้ายนะคะฝันน้อยๆฝันบ่หลาย ฝันว่ามีคนมามักมาชอบ ไปคุ้มมักเพิ่นอยู่บ้านยายนะคะ บ้านเลขที่ยายบ้านเลขที่สองห้านะคะ เลขบ้าน แล้วก็ถามหาอายุยายอายุยายน่ะ เก้าสองเก้าสามนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเด้อค่ะหลานน้อยนำหา ขอให้โชคขอให้มานขอให้เฮงๆปังๆมื้อเลขออกสิฝันอีกบ่นี่
ว่าแดงให้กัน
เอาบ่แน่คือกันพี่น้องเอ้ยหนูลงให้โค้งสุดท้ายแล้วยังสิว่าบ่แน่คือกันอีกอยู่
เออ เออ ว่าแดง
สิฝันดูแท้
เออ ว่าแดงให้กัน
บางครั้งเลขพ่อดาวถ้าบ่มามันก็แต้มหนึ่งนะคะ งวดที่ งวดนั่นให้เก้าสามเอ้ย ให้แปดสามเนาะออกเก้าสามเนาะ
แล้วยิ่งไปแต่ถึงมันสิเป็นเก้าสี่ ขึ้นไปเป็นเก้าสี่นะเอ้ยว่ามันต้องได้ไปถามอายุไม่ใหญ่ซั่นเด้
หืม คนประจักกันเนาะ
คนบ่รู้จักกันไหม
ถามหาอยู่ยายเฒ่า
เออเพิ่นก็อยู่หันได้ล่ะแม่ใหญ่ก็เด้
โอ้ยยายเอ้าเว้าอยู่เดี๋ยวนี้ฝันว่ามียายตายแล้วมียายกลับมาที่นี่
เออ
น่ะ
ก็บ่เป็นบ่ได้ฝันบ่เพิ่นบ่ได้ตายได้ในฝันนั่นน่ะ
ในฝันคือเพิ่นบ่ทันตาย
เออเพิ่นก็อยู่เฮียนอยู่นั่นแหม
อืม อืม
วันนี้มันก็เพิ่นก็เฮียนนำกันบัดนี้อีนั่นมามันก็ถามมันอยู่นำกันมาว่า
อืม
อายุแม่เพิ่นแม่เพิ่นอายุหลายปานใดมันว่าจังซี่
อืม
เขาก็เลยว่าเก้าสองเก้าสามไปจังซี่ล่ะเนาะ ใหญ่ก็อยู่นำกันเด้
แต่ว่าเพิ่นตายแล้วเด้ล่ะเนาะ
<laughs> เออเพิ่นเสียแล้ว
ฝันฝันคือเพิ่นบ่ทันตายคือเพิ่นกลับขึ้นมา แปลกอยู่เด้เนาะ
เออก็คือยังบ่ทันตายนี่ล่ะบ่แม่นว่ากลับขึ้นมาหรอกคือเพิ่น
อืม
ยังมีชีวิตอยู่นี่แหละ